1 นาทีกับกปถ.
การขับรถท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่มืดมิดในเวลากลางคืน อาจเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่ได้ เนื่องจากมีหลายปัจจัยที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุ เช่นทางแยก หรือการขับรถจักรยานยนต์ตามรถยนต์ขณะกำลังรอเลี้ยว เพื่อความปลอดภัยรถจักรยานยนต์อย่าหลบอยู่หลังรถยนต์ และอย่าอยู่ชิดท้ายรถยนต์กันเกินไป เพราะรถฝั่งตรงข้ามจะมองไม่เห็น โดยเฉพาะเวลากลางคืน หากต่อท้ายให้ขยับหน้าเฉียงออกจากท้ายรถยนต์ จากนั้นขยับหัวซ้ายขวาสักนิด รถฝั่งตรงข้ามจะได้เห็นว่าหลังจากรถยนต์แล้วยังมีรถอีกคันอยู่ หรือการขับผ่านทางแยก ถ้าอยู่หน้าสุดไม่ควรพุ่งออกไปทันที และไม่ควรแทรกรถที่กำลังเลี้ยวอยู่ เพราะนั่นคือจุดบอดของคนขับรถยนต์ และอาจทำให้เกิดอันตรายได้ สิ่งสำคัญที่สุดในการขับขี่รถจักรยานยนต์ ผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายต้องสวมหมวกนิรภัย เปิดไฟหน้ารถเสมอตลอดการเดินทางค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม